สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่งาน Ripcurl Surfskate นะคะ ตรงเซ็นทรัล Chidlom เนาะวันนี้จะเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าไป ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในงานแล้วก็จะมีหลายบูธมากๆเลย ตรงนี้เราจัดเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเนื่องจากว่า Surfskate ฮิตมากเลยนะคะ มาฮิตตอนที่ช่วงโควิดที่มันไม่มีคนแบบอยู่บ้านหนึ่งกักตัวก็เลยอยากเล่นเนาะแล้วก็ที่บูธแรกจะเป็นบูธของ sunova นะคะ จะเป็นบูธที่ มันจะเป็น surf ที่ truck เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
เป็นยังไงเหรอทัก ทักคืออะไร
ก็จะแบบ truck คือ ตรงเนี้ยค่ะที่มันบิดๆเขาเรียกว่า truck
อ๋อ
truck มันจะแบบหมุนได้เยอะมากเลยเนาะ ไปดูบูธต่อไปกันดีกว่า
ป่ะ
ต่อไปเนี่ยจะเป็น Swelltech ที่ truck หมุนได้360องศา
ยังไงเหรอ
ก็มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ บางตัวมี3ล้อ ยากมากแต่กี้ลองแล้ว แล้วไงต่อ ไปต่อไปเลยก็จะเป็น ยี่ห้อของ hamboard นะคะ hamboard ก็จะ เป็นอันที่มันใหญ่ๆมันไม่ใช่ Surfskate นะ เป็นแฮมแบบ hamboard คือมันต้องใช้ทางร่างกายเล่นใหญ่มาก ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบูธของ nomorewalk เนี่ยที่แถวประสานมิตรเขาก็จะมีแบบไปสอนทุกวันอังคารนะคะ ลองไปดูกันได้เขามีสอนเป็นบอร์ดยี่ห้อหนึ่งเนาะ ไปต่อเลย ส่วนของฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นร้าน Surfskate smoothstar เนาะมันแบบตะกี้ลองไปเล่นมาแล้วมันแบบ smooth ตามชื่อเลยนะคะทุกคนแบบมันจะเป็นยี่ห้อที่เหมือนจะเล่นในทะเลที่สุดแล้ว เป็นยี่ห้อของออสเตรเลียเนาะไปต่อ ที่นี่ของขายเยอะมากๆเลยนะ มีของกินด้วยไม่ต้องห่วงเลย ต่อไปของนี้ยี่ห้อ yow yow ก็คือยี่ห้อที่เคสถือ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นของยี่ห้อ penny นะคะของ นี้ก็จะ
เป็นนี่เป็นยังไง
มันก็คือบอร์ดมันมี Surfskate ด้วย แต่ว่ามันจะมีบอร์ดชนิด ก็คือบอร์ด penny เลย
อ่าฮะ
ชนิดของ penny ก็คือจะแบบ
เขาเรียกว่า cruiser
cruiser มันก็จะแบบไข่ตรงๆเนาะเล็กๆ
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูแบรนด์ eys กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
แบรนด์ eys เนี่ยต่างกับยี่ห้ออื่นยังไงเหรอคะ
แบรนด์ eys ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ เป็นแบรนด์ของนักเซิร์ฟชาวจีน เขาก็คือทำเอาไว้ซ้อมเซิร์ฟบนบกเลย เพราะฉะนั้น feeling ของ eys อะค่ะ มันก็จะเหมือนกับการซ้อมเซิร์ฟจริงๆเนาะที่ยกจากทะเลขึ้นมาไว้บนบก เนาะแล้วก็
เป็นยี่ห้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ ราคาก็ย่อมเยาตอนนี้ก็ติดตามได้ในเพจ
ราคา
Summer Street นะคะ ราคาอยู่ที่แผ่นละ 5,500 บาท แต่เฉพาะในงานนี้วันนี้เนาะเราลดเหลือ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ลดเยอะมากมากเลยนะคะ ใครสนใจก็รีบมา
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพจ Summer Street ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันแล้วเนาะ แล้วที่นี่เนี่ยมีบอร์ดเยอะมากๆเลยนะคะ ดาราก็เยอะ ของกินก็เยอะ มีทุกอย่างจริงเลย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้ทดลอง Surfskate ยี่ห้อต่างๆเลยเนาะ มีหลายยี่ห้อมากๆเลย ก็ใครสนใจ ก็ไม่ทันแล้วแหละ มีวันนี้วันเดียว <laughs> ก็ ลองไปศึกษาดูได้นะคะ มีหลายอย่างมากเลย มีแบบ เซิร์ฟอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คลื่นอะ
smoothstar
คลื่น
อ๋อ waveramp
waveramp นะคะ แล้วก็มี pump track เล็กๆเล็กๆนิดเดียว ก็ใครมาก็เตรียม safety มาเผื่อด้วยดีกว่าเผื่ออยากแบบลอง มีของแจกฟรีเยอะด้วย เอ๊ะไม่เยอะ มีเยลลี่แจกฟรี ค่ะ ก็ไปเล่นแหละ
ได้ทุกวันครับ Isuzu All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X นะฮะ Viva Plus และ GoPro Thailand ปรบมือให้กับสปอนเซอร์ของเราด้วยครับ
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเคสจะมาโฆษณา เอ้ยไม่ใช่ บอก รีวิวบอร์ด สเก็ตอีกทีนะคะ วันนี้สนุกมากเลยขอลาไปก่อน ไม่มีวันอื่นแล้วนะ ไม่ต้องมานะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นักกีฬาท่านต่อไป